ยัง
ทำสมาธิ ต้องต่อกรกับนักข่าว
Energy คุณ ไม่อ่อมนะ
ไม่
แป๊บนึงนะ
เอออ่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมยัง
โอเคค่ะค่ะ ให้พูดถึงงานในวันนี้ค่ะ เปิดตัวแคมเปญอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นงานอ่า Spark Joy สุดฟินสดชื่นสุด fun นะครับ เอาใหม่อีกที Spark Joy สุดฟินสดชื่นสุด fun นะครับ เป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับ คือเจมีไนน์ครับ แล้วก็ผมครับเป็นการเปิดตัวครับ
พูดถึงบรรยากาศของงานในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ครับบรรยากาศในงานในวันนี้ครับก็อยู่กลางสยามเลยครับ แล้วก็มีโชว์พิเศษ แล้วก็กิจกรรมดีๆครับให้ทุกคนได้ร่วมเล่นกัน แล้วก็มี special guest ของเราก็คือพี่ๆแฟนผมประธานเรียนครับ แล้วก็พี่มิวพี่เลิฟครับ แล้วก็อ่าน้องๆในค่ายอีกเต็มเลยครับ
จริงๆแคมเปญนี้จัดใหญ่มากเพราะจับมือกับอ่าอะไรนะ
ปิกาจู
เออ
ปิกาจูปิกาจู
อ่ะเล่าสักนิดนึง
ใช่ใช่ตอนที่เราไปถ่ายโฆษณาก็มีปิกาจูไปไปที่เชียงรายกับเราด้วยครับใช่แล้ววันนี้ก็
จ้ะ อืม ผลมานี้ด้วย
มามาเต้นด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้ว
เออ
ใช่ใช่ปิกาจูน่ารักมากครับ แล้วก็เอ่อน้อยครั้งครับที่จะเกิดการ collab อย่างนี้เกิดขึ้นครับ วันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วก็ support กันเยอะๆนะครับ
เป็นไงดีไซน์เก๋ไก๋ limited เนาะ
ถูกต้องครับดีไซน์ก็จะมีเอ่อหลาย ๆ โปเกมอนที่จะอยู่ในหลาย ๆ รสชาติของโออิชิ
อ่ะอย่างเรา main ใคร main ใครเมมอน
main ใครอะครับ
main ตัวไหน main ตัวไหน
เออเออเออ
main ปิกาจูสิครับ
อ่า อ่ะโฟร์
เออผมเป็นปิกาจูเหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบปิกาจู
อ่า
ผมเป็นคนชอบสายฟ้า
อ่า ชอบรสไหนเป็นพิเศษ
ชอบรสไหนเหรอส่วนตัวผมผมชอบเป็นรสนี่ องุ่นเคียวโฮครับ
อืม
ใช่เพราะมันจะมีเยลลี่อยู่ข้างในด้วย
เออเมื่อกี้เห็นคุณกินอยู่บนเวที
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่ะ
ชอบรส original ของเราเลย นี่เป็นสีเหลืองเลยครับ ใช่ อันนี้เลมอน
อ่ะพูดถึงการมาร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์สักนิดนึงอ่ะรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ครับ รู้สึกดีใจมากครับเป็นเกียรติมากเพราะว่า เราดื่มโออิชิมาตั้งแต่เด็กแล้วผมแล้วผมว่าเออหลายๆคนก็น่าจะดื่มกันมาอยู่แล้วครับเพราะว่ามันอยู่คู่คนไทยมานานเหมือนกันนะแล้วก็เอ่อวันนี้ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ในในในคอลเลกชันที่มีปิกาจูด้วยก็
อ่ะ
ก็ดีใจมากครับดีใจมาก
พี่ขอหนึ่งรอบหนูพูดชื่อคำว่าโออิชิ อ่ะการเป็นพรีเซนเตอร์โออิชิ
ครับการเป็นพรีเซนเตอร์โออิชินี่ก็สุดยอดครับเป็นเกียรติสุดๆครับแล้วก็โออิชิร่วมมือกับปิกาจูแล้วก็โปเกมอนหลายๆตัวในในคอลเลกชันนี้ก็รู้สึกว่าสุดยอดไปเลยครับ
อืม อืมโพสแล้วลูก
ครับ ก็เหมือนเจมีไนน์ครับ เป็น เอฟ ซี โออิชิอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการโปรโมทอ่าสินค้าของโออิชิครับ ก็รู้สึกดีใจครับ
เออซึ่งบอกเราก็ชอบดื่มอยู่แล้วเออ
ใช่ชอบดื่มอยู่แล้วครับ
รสไหนอะไรไงเป็นพิเศษ
Honey Lemon นะครับผมชอบสีเหลืองนี่ก็เลยแต่งตัวสีเหลืองมา
นะ เออ ฝั่งเจมส์ล่ะ
ครับผมผมเอ่อผมชอบส่วนตัวครับเป็นเอ่อรสองุ่นเคียวโฮครับ
อื
อยากให้พูดถึงการ์ดโปเกมอนหน่อยฮะสำหรับแคมเปญในการแลกครั้งนี้นะฮะ
ครับก็จะมีเรียกว่าอะไรโปเกมอนจะไม่ไปอยู่แค่ในแพ็กเกจของของโออิชินะครับแต่ว่าจะมีเป็นการ์ดมาให้ด้วยเป็นการ์ดโปเกมอนที่เป็น trading card นะครับให้ทุกคนไปเล่นกันได้ใช่
คนที่สนใจเขาต้องทำไงบ้างซ้ำ
คนที่สนใจต้องทำไงบ้างครับโค้ช
อะไรครับ แอปโอ้โหคุณส่งมาเร็วเหลือเกิน อ่าเข้าแอปอ่า โออิชิ Club ครับก็ก็จะมีกิจกรรมดีๆ หรือว่าเป็น Facebook ของทางโออิชิอะไรเงี้ยก็ไปส่องกันได้ว่าเออรายละเอียดกิจกรรมจะเป็นยังไงครับ
มีมีทริปด้วยใช่ไหม
อะไรนะครับ
ทริปญี่ปุ่นทริปญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีรางวัลมากมายครับรวมกันกว่า
ใช่ครับ
หก ล้านบาทครับแล้วก็จะมีทริปที่ไปโออิชิกับพวกเอ้ยไม่ใช่ทริปที่โออิชิจะพาพวกเราไปญี่ปุ่นกันครับพร้อมกับเจมีไนน์โฟร์ทใช่
ไปญี่ปุ่น กับเจมีไนน์โฟร์ท ใช่ครับ
ให้ร่วมสนุกกันเยอะๆเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะฝากนิดนึงร่วมสนุก
ครับ
ครับยังไงนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ หรือว่าไม่ใช่ เอฟ ซี พวกเราก็สามารถไปลุ้นรับรางวัลนะครับ รหัสใต้ฝาก็ส่งไปแอป โออิชิ Club นะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นไปเที่ยว อ่ากับ เจมีไนน์ โฟร์ท นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นได้ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม
เรียบร้อยนะ
นะคะ
อ่ะ
อ่า
คือ
คุณเจมีไนน์
ครับผม
ปล่อย teaser เพลงมาเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
อ่า
อ่าใช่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 เพิ่งเพิ่งปล่อยไปเลยครับก็เพลงชื่อว่าใกล้เกินนะครับเอ่อ Too Close to Handle ครับจะปล่อยในวันจะปล่อย เอ็ม วี จริงๆเนี่ยในวันที่เจ็ดครับวันที่เจ็ดนี้เลยวันที่เจ็ดมีนา
อืม อืม
ใช่ก็ตอนนี้ก็เริ่มปล่อย teaser นู่นนี่ออกมาให้ทุกคนดูกันแล้วรอติดตามมาได้ครับในเอ่อ Riser Music ครับใน YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆครับ
อืมที่ผ่านมาเหมือนแบบว่าแฟนๆสั่งว่าแบบเจม spoil ชื่อเพลงมาบ่อยมากแต่ไม่มีใครรู้
อ่าใช่ใช่
เออ
ก็จะ spoil ใน behind the scene บ้างในบทสัมภาษณ์บ้างครับ
อืม
ให้ทุกคนได้ รับเรียกว่าอะไรอะ spoil การ spoil ไปแบบไม่รู้ตัว
อ่า
แต่พอปล่อยเพลงมาแล้วก็เอามาย้อนย้อนลงกัน
เออเออ
<laughs> ใช่
แอบแอบสนุกไหมที่แบบว่าเห็นเขาแบบไม่สังเกตอะไรเราเลยเรารู้สึกแอบ spoil
ก็รู้สึกสะใจดีครับ
เอออย่างโฟร์โฟร์รู้มาก่อนไหมคะ
รู้ครับรู้ครับผมก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้อ่าเขาก็เชื่อพอเอ้ยใกล้เกินใกล้เกินอะไรเงี้ยผมก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าถ้าผมแบบว่าไป
เออ เออ
แอะแล้วมันจะหลุด spoil ออกมาอะไรเงี้ย
จริงๆอยากพูดใช่ไหม
จริงอยากพูดครับ
เออฟัง
อ่าฟังแล้วครับฟังแล้ว คือไม่ได้ฟังจากเจมีไนน์นะ เพราะว่าเจมีไนน์ไม่ยอมเปิดได้ฟัง
อ่า
ทำไมอ่ะ
ขอขอแบบว่าเฮ้ยพี่แอบแอบทีม RISER อะไรเงี้ยขอฟังเพลงเจมีไนน์หน่อยอยากฟังเพลงอะไรเงี้ย ก็เพราะครับเพราะเป็นเพลงที่เพราะ
การัน
เป็นเพลงแบบว่าช้าๆหน่อยอะไรเงี้ยก็จะ contrast กับเพลงผมเพราะว่าผมเพลงผมเป็นเพลงเร็วเลย
อะไรเนี่ยเจมีไนน์จะชวน challenge ไหมคะ
อะไรนะครับ
challenge challenge
challenge
challenge challenge TikTok
challenge เหรอครับเพลงผมไม่มี challenge ครับ
อ่า
อ๋อ จริงเหรอ
<laughs> ใช่จริงจริงจริงๆไม่มี ใช่ครับ
ไม่เฉพาะกิจให้แฟนๆหน่อยเหรอเผื่อสาววายจะฟิน
อะไรนะครับ เพื่ออะไรนะครับ
สาววาย
เดี๋ยวสาววายจะฟิน
เพื่อสาววายจะฟินที่มี challenge กันเหรอครับ
อ่า
อ๋อเหรอ <laughs> ก็เพลงผมเป็นเพลงช้าเพลงช้าไม่รู้ว่า
ใจเย็นๆหนู
เพลงผมเป็นเพลงช้าผมก็ไม่รู้จะทำ challenge ยังไง
อ่า
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ไปฟังกันได้ครับไปฟังเป็นเพลงฟังมากกว่าเพลงที่ไปเต้นกันใน TikTok ครับ
อืม
อ่ามีใครทายถูกหรือยัง
อ่า
โฟร์ใส่วิกครับ
เออ
ใช่ไหม โฟร์ใส่วิกปะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
นี่ไม่รู้
เออ
แต่แต่มี มีแฟนๆทายกันมาหลายคนอยู่ครับ ผมก็ยังไม่บอกว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่าหนึ่งในนั้นถูกแน่นอนเป็นคนที่ทุกคนไม่ไม่น่าคาดคิดหรอกเออใช่ใช่
ผมก็รู้นะ
ไม่ก็คือโฟร์ใส่วิกไง เออ
ไม่บอก
แล้วอย่างโฟร์ทมี challenge แล้วก็เล่นกับคุณเจมีไนน์ไปแล้ว
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
อ่า <laughs> ครับทุกคนที่เจอผมเนี่ยผมก็จะชวนบอกว่าเล่น TikTok ไหมครับรู้จักเพลง
จับเต้น
Candidate ไหมครับตอนนี้เพลงนี้กำลังมาแรงเลยนะครับเออใน
นี่
TikTok อะไรเงี้ยเออก็ฉับพี่ๆในค่ายอะไรเงี้ยเต้นอย่างเงี้ยอย่างวันนี้มาเล่นกับอ่าพี่เลิฟพี่มิวอะไรเงี้ยแล้วก็พี่อีกคนนึงอะไรเงี้ยก็
แก๊งแฟนผมก็เล่น
แก๊งแฟนผมด้วยแล้วก็จับเต้นกันทั้งแก๊งเลยอะไรเงี้ยใช่ก็แต่ที่จริงวันนี้เป็น moment ประวัติศาสตร์ไงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมากครบแก๊งใช่แก๊งแฟนผมอะไรเงี้ยก็เลย
เพราะ แก๊งแฟนผมใช่ไหม
มาเต้น TikTok กันอะไรเงี้ยดูไปไปดูได้นะครับว่าพร้อมเพรียงกันขนาดไหนแก๊งแฟนผมอะ
ไม่แต่ผมพิเศษกว่าผมเล่นกีตาร์แล้วคุณร้องเพลงไม่มีใครทำอย่างนี้
เห็นไหม
ตายแล้วอันนี้คือคุณขิงเหรอ
อันนี้เขาเล่าให้ฟังเนาะ
เออขิงเออ
เออ
ก็ครับก็พิเศษ
นี่
สาววายขิงแล้ว
ตายแล้วตาย
ขิงแล้วเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้อะ
ตำรวจลงนะ
ฮะ
คุณตำรวจนะ
ตำรวจลง
เอออันนี้ผมงงมากเลยผมอะไปส่องทวิตเตอร์
อ่า
แล้วผมอะก็งงเขาเขาเขาแบบว่าบอกว่าตำรวจลงตำรวจลงตำรวจลงนี่มันคือยังไงครับคุณ
อ่า ตำรวจผมลงไง
เจมีไนน์อธิบายสิคะ
ผมเป็นตำรวจ
ตำรวจคืออะไร
ตำรวจมาจับมาจับเสาไฟ
แล้วเขาทำผิดอะไรเขา
เขาไม่ได้ทำผิดอะไรผมชอบผมแบบผมชอบที่เขาแบบเออจิ้นกับคุณไง
อ๋อก็คือแบบว่า
เออแล้วเวลาเขาเขาก็จะมีจินตนาการไปหลากหลาย
อ๋อก็คือสาววายเป็นโจร
ไม่ใช่ สาวไม้เป็นมิตร
เป็นเอาเป็นมิตรได้ไงอะ
เอาก็มิจฉาชีพ <laughs> ผมก็เป็นตำรวจไปจับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สาววายก็เป็นแม่หนิงเหมือนกัน
โหคุณเนี่ยละคุณเหมือนนะคุณจะจับแม่ตัวเองเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้จับแม่มันเขาเขาเป็นชื่อเรียกเฉยๆตำรวจลงคือผมอะลงเพราะผมเป็นคนที่ส่องส่องแบบดูตลอดว่าแฟนคลับพูดอะไรกันบ้างไง
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อตำรวจลง เอาไปคือว่า อ่า อ่า โอเคตำรวจลง
อย่างเทรนวันเนี้ยที่ที่เขาขึ้นเทรนกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะไปแอบดูเหมือนกัน
ตำรวจลงบ้างวันนี้
ตำรวจลงตำรวจลง
อ่า
แต่จะไม่แซวไม่แซวแซวเยอะเกินละ
ตำรวจลงพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะนอยแล้วงอนกัน
มิจฉาชีพทุกคนก็ระวังตัวไว้นะครับ <laughs> ใช่ปะเออ
ใช่ใช่
เออ
อะไรครับ
จะไปเป็นตำรวจ
กับเขาบ้างไหม
ไปเป็นตำรวจ
ตำรวจด้อมไหมลูก
เขาบ้างไหม
อ๋อแล้วผมต้องเป็นอะไรอ่ะต้องเป็น อะไรต้อง
ไปด้วยร่วมด้วยช่วยกันจับ
เราไปส่องหรือเปล่า
อ๋อได้เดี๋ยวจะเป็นจ่าแล้วกันนะ
เป็นจ่า
เดี๋ยวจ่าจะลง
โอ้โหจ่าโฟร์
จ่าโฟร์จะลงนี่
โอเค
ใช่ปะไม่รู้
เออเออได้ได้
แล้วกลับมาที่ feedback จริงๆโฟร์ทเป็นไงบ้าง
อะไร
happy ไหมกับแบบหลังปล่อยออกมา
โอ้ happy มากเลยครับอ่าเพลงปล่อยน่าจะเกือบ สอง อาทิตย์แล้วครับ ก็ตอนนี้เมื่อกี้ไปเช็คมาน่าจะ หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด ล้านแล้วอะไรเงี้ย
ไปเช็คมาด้วยเหรอ
ใช่ผมเช็คผมเช็คทุกวันแหละแล้วเออแล้วผมอยากดูแบบว่าว่าแฟนๆชอบไหมอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไปส่องใน TikTok อะไรเงี้ยเขาเต้นกันเยอะมากอะไรเงี้ยครับใช่ใช่แล้วผมก็เต้นทั้งวันเลยครับเพราะว่าผมชอบเพลงผม
เต้นทั้งวัน
ใช่เต้นทั้งวัน
เจอใครก็เต้น
ดีใจดีใจครับดีใจ ขอบคุณมากนะครับ
แล้วหลังจากนี้หลังท่อนเจมีไนน์เซมาจะกลายเป็นท่อนนี้ไปเลยไหม
ผมเนี่ยตั้งปณิธานไว้แล้วว่าผมเนี่ยจะไม่ร้องท่อนนี้ เพราะว่าผมอ่ะ ไม่อยากให้ ตำรวจลง
ฮะ ผมจะไปลงคุณทำไม
ผมอยากให้เขาร้องเองกันเองอะไรอย่างเงี้ย มันน่ารักอยากให้แฟนๆได้ร้องอะไรอย่างเงี้ยได้จิ้นกัน
ได้จินแต่จริงๆแล้วมันคือ
อะไรครับ
อาอาจะไปไหนเซมา
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไม่รู้ด้วย
ไม่รู้
โอเค ไปเปลี่ยนเนื้อได้นะครับในใน Google หรืออะไร
แสดงว่าเจมีไนน์ก็ชอบ
อะไรนะครับ
ชอบไหมให้อาคุณจะให้ผมร้องว่าอะไรจะไปไหนหรือว่าเจมีไนน์
คุณร้องอะไรเขาก็จิ้นกันอยู่ดี
อ๋ออันนี้คือตำรวจลงละเออ
โอเค อ่ะ insert ลง insert นะ
มองตรงกลางมองตรงกลางกันครับมองตรงกลางกันครับไป
ไป
ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ไม่เปิดเลย
อันนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
โอ้โห เปียกมากนะ
เดี๋ยวคนต้องกลางลูก
ขอตรงกลางอีกรอบครับ พี่น้องมือลงมากล้องทีวีบังนะคะ
เจมโฟเจมโฟหนึ่งสองสามเจมโฟครับ
อ่ะกล้องนี้ด้วยครับโทรศัพท์กล้องนี้ครับโทรครับ
ขอบคุณนะคะกล้องนี้นะกล้องนี้นะเจมโฟครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสามกล้องนี้หนึ่งสองสาม
แล้วต่อกล้องนี้เลย สี่ หนูมองกล้องมีไฟตรงกลางนะเคลื่อนไหวได้เลยจ้า
กล้องวันตรงกลางเลย
เคลื่อนไหวได้เลยนะ โบกไม้โบกมือได้เลย
กล้องกลางเลยเจมเจมโพสครับกล้องกลาง
เจมีไนน์โฟร์ทกล้องนี้หน่อย
กล้องกลางหนึ่งครับข้างบน กล้องมีไฟกล้องกล้องวันอยู่ไม่ได้
กล้องสีขาวนู่น
ก็คือตรงนี้ไม่ใช้เสียง
ขวามือค่ะ โค้ชครับ โค้ชโค้ชขวามือเลยลูก
โค้ชครับโค้ช
โอเค เจมส์ครับเจมส์ครับ
เจมส์ค่ะโอเค
ใครยังไม่ได้ตะโกน
ค่ะ
โฟร์ทขอกล้องล่างด้วยค่ะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างลูก
เจมส์
โอ้
เรียบร้อยไหมคะ ขอบคุณนะคะ
ของกล้องใหญ่กล้องทีวีครับข้างหลังตรงกลางเลยเห็นไหมที่มีไฟช่องวันบอกไม้บอกมือได้ไหมพี่ซี
ค่ะ
โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ น้องโฟร์ทเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะไม่ไม่ลูก
ไม่อะไรวะ